สบายดี ฮะ เอาอย่าง เว้ย บ่เข้าใจ บ่ <laughs> บ่เข้าใจ อ่าขอบใจเด้อ ฮะ เพิ่นนอนรับเลยนี่นะเย็นสบายเลยนะ เย็นสบาย
สบายเด้อสบาย
ปาดลึกเนาะ มือหนึ่งดูจักเทือนี่
เดี๋ยวนะ ฮะ
มือหนึ่งดูจักเทือ
มือนึงสุดกันเนอะ
ฮะ
กันเนอะมือนึง
ว่า
เออมือนึงกา
แมนบ่
เนี่ย
มือหนึ่งตอกหนึ่งอะนะ
บ่กันเนอะ
การหนึ่ง
เออ
โอ้
มันสุนึ
โอ้ย
มันสุมาโซเซา
วะ
จะสุโซเซา
แมนวะมามามาเจ้ากับมานั่งกันจะนั่งกันจะนั่งกันเดี๋ยวมามานั่งกันไปนั่งกัน
อืม
อันนี้
นั่งกัน
เขาสูบยาปกติอย่างนี้นะ
อืม นั่ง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 พูดเดี๋ยวนั่งนั่งนั่งอย่าขาบหน่อยนึง
อ๋อ
เออเออบอนั่งลงคือกันแม่ เออเอาขาลงแม่
พี่โจ เขาสูบแล้วผมจะเมาแทน
บ่
นั่งดีๆแม่นั่งคือกันแม่
บ่เทซะหมอ
ก็ตั้งดีโด
เออติดไม่ได้ดูสูบบุหรี่
บอ เออสนับมันยังดีป่ะนี่
อ๋อ
เออ น้องอันมันเป็นเขาเรียกว่าเอ่อยังไงดีอะ กิจวัตรประจำวันเขาอ่ะ
อ๋อครับ
อ่ามันต้องได้ดูดบุหรี่อย่างเงี้ยเวลาว่างๆนะครับ
อ่า ครับ
อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
นะ กิจกรรมหลักๆของของของที่นี่ครับ
ครับ
เขาก็จะพาแขกที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมยามหรือว่าเยี่ยมเยือนนะฮะ
ครับ
ไปเก็บผัก
อ๋อ
นะครับไปเก็บผักที่ไร่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็มา แต่งกินมาครัวกินตรงนี้
ตรงนี้เนาะอืม
นะครับของของบ้านเขาเนี่ย
ครับ
นะอันนี้คือเป็นกิจกรรมหลักนะครับ
อืม
ปกติแล้วอาคาเฮานี่ มีเมียหรือจะคน
ฮะเดี๋ยวนี้
มีเมียได้จักคน
นี่
มีเมียอยู่แล้วก็โด
มีตังก็มีได้หลายคน
ใช่คนละคน
ได้ของ
เขาไม่ตีกัน
บ่ตี
บ่
อ่าอ่าเจ้ามีเมียจะคน
ตีบ่ได้
นะ
เจ้ามีเมียจะคน
จะมีจักคน
พอนี้
เออ
เออ
เจ็บผู้เดียว
บ่บ่อยู่เดี๋ยวนี้บ่อยู่มันแต่ผู้เดียว
อ่ามีแต่ผู้เดียว
อ้าว
เออ
แต่แต่เอาสองคนได้บ่
บ่เลยบ่ได้
อ้าว
วะ
ได้แต่ก็ได้
สองคนเอาบ่ได้
สามคนได้บ่
บ่มีเงินเลยบ่มีเงิน
บ่ได้
ถ้าถ้ามีเงิน
เลย
อ๋อ
เอาได้บ่
เอาได้เออเอาได้เอาได้เอานะ
เอาแต่ผู้เดียว
มีเงินมีเงินเอาได้เห็นบ่
เออเออ
เอ
อ๋อ
เออ
อ
ถ้ามีเงินเอาได้
เออบ่มีเงินซะเอาบ่ได้นะเออ
ถ้าบ่มีเงินเอาบ่ได้ โอ
เอ้อนะ ความหวังเกือบพังทลาย
<laughs> เออ
อืม
และและและแบบฮีตคองเขาเด่นๆเนี่ยมีอย่างในอาคาเขาเนี่ย
เด็กๆไปแท้เนี่ย
แบบ เออเอออาคาเขาเนี่ยฮีตคองเขา
ที่คนตัวนี้นะคือการปีใหม่แหละตัวนี้ว่ะ
อืม
ฮาอูนี่เนี่ยตัวนี้ฮะนี่
อืม
ใครสีแดงเนี่ย
เออเออ
เออตัวนี้อะไรเนี่ย
อ๋อ
บุคเด
บุคเดตัวนี้อะไรเนี่ย
ว่า
กาบุติไก
เออ
กาปีไม้
อ๋อปีใหม่
อืม อืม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 แล้วแล้วแล้วเป็นอย่างผู้ชายเฮาคือบ่นุ่งสุดอาคาซั่นน่ะ
โนโน
โน
เออบ่นุ่งนี่บ่นุ่งนี่นุ่งใหม่นี่
อ้าวแล้วนี่มันนัวแล้วนี่มัน
โอ้เดี๋ยวบนนู้น
ว่า
เดียเนี่ยนี่
เลฮอน
โอ้
อ๋อกะยามบุญยามกินเฮียนแล้วแม่นนุ่ง
เออเออเมีย
อ๋อ
จะนุ่งตอนในวันมีงาน
อ้าวเข้ามาแล้ว
อ่าใช่
เนี่ย เลซันกลับไปเลซันนะว่าซันนี่ เลซี่วันที่หนึ่งวันที่สองนี่ บุกแค่เข้ามาแล้ว
อืม
อืม
เข้ามาแล้ว
อ๋อ
นี่เลยเอ้ย นะ
เออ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 แล้วแล้วผู้ชายเฮานี่ ลักๆเฮ็ดเวียกหยังแหน่ ผู้ชายเฮานี่เฮ็ดเวียกหยังแหน่แต่ละมื้อ
อ้าว ไปนาไปทงไห้นี่ฮะ
บ่แม่นเห็นแต่มันยิงไป
บ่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  คือการว่ามีนี่ก็ไปอ่ะผู้ใส่ก็ไปอ่ะ
<laughs> เออมันยิงไปผู้ชายก็ไป
เออเออ
เออลืมถามเฮานี่อาคาหยัง เฮานี่อาคาหยัง
อาคาพุช
อาคาพุโซ
เออ
อาคาพุโซ
อืม
นะ
พุโซ
มันมี มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะพิโซนูกุย
นั่นแหละ
โอมา
เออ
อ่าแตกต่างกัน
ครับ
อ่ะพิโซเด่นๆเฮามันเป็นหยัง
อาเปียลูมาเอปา
เออเออป้า
อาคาก็ได้
ของเขาพิโซนี่พิโซนี่
ได้เออ
พุชอ อาคาพุชอ
เออพุโซนี่
พุชอ
เด่นๆเฮาเป็นหยังเอกลักษณ์เฮาเลยโลดถ้าแม่นถ้าแม่นว่าแต่งตัวแบบนี้ล่ะแม่นแล้วอะนะ
อืม
สันเฮาสังเกตจากหม้องใด สังเกตจากหยัง
รู้
อ้าว ก็ต้องฮู้แล้วเนาะ
มีลายผ้าหรือว่าเสื้อไม่เหมือนกันหรือว่า
แล้วนี่ฮะ พุชอขา
อืม
โนกุล
อืม
จิบา
เออ
อัปปา
เออ
เออลุมา
ลูมา
อืมอมา
อืมโอมา
มูอู
มูอูเออแต่ก็คืออาคาคือกัน
เออ อะไร
อาคาคือกะ
อืม
เออแต่
ตั้งกันแล้วตั้งกันแล้วเขาก็
แต่มันจะต่างกันตัวนี้แต่เฮาคืออาคาแต่มันจะต่างกัน
ตั้งกัน
สปอร์ตอาคาอาคาแต่ว่าปักขวานตายนึงก็มี
อ๋อ
อืม
แต่ก็ใต้ความมี
เออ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 แล้วแล้ว
คือทะเลก็คนเราจะนั้นไหม
อัน อืมอืมอืมลาวก็จะมีแบบลาวเทิงลาวลุมลาวขมุยังไปสนอแต่ก็
จะนั้น อืม
อืมนั่นมันอยู่ในห้องน้ำ
คือลาว อ่าเออ
อื ม อืม
พี่กำลังจะถามอันว่า อยู่อยู่บ้านอันเนี่ยอยู่ประเทศไทยเนี่ยก็มีอาขาเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เออเป็นอาขาอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอย่างนี้ว่าแต่ส่วนใหญ่คนไทยอะก็เรียกจะเรียกว่าชนเผ่าอาข่าโดยรวมเลยพี่ คือเขาจะไม่เรียกอย่างเงี้ยจะไม่เรียกอย่างอ่าแต่ละแต่ละชนเผ่าที่แบบแตกแยกไปคือเขาส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นชนเผ่าอาข่าทีเดียวเลย
อ๋อ อ๋ออืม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 
ครับ อืม
แล้วทีนี้เขาเรียกว่าวิถีชีวิตการทำมาหากินเนี่ยครับแต่ละอาขาก็จะไม่เหมือนกันนะ
อืมเหรอครับ
จะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับพี่
คือพี่โซ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ผู้ชายจะเป็นคนออกแรงงาน
อ๋อ
นะครับผู้หญิงก็จะเป็นอ่าเป็นช้างเท้าหลังคอยคอยตาม
ครับอืม
นะครับแต่ว่าอีกชนเผ่าหนึ่งที่เราจะไปพรุ่งนี้เนี่ยก็ต่างกัน
อืม
นะครับวิถีชีวิตก็ต่างกันการ เอ่อแต่งกันครัวกินเนี่ยก็ต่างกัน
อ่าครับอืม
นะครับเดี๋ยวจะต่างอย่างไรนะเดี๋ยวอันต้อง
ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์
<laughs> ตามไปดู
นะ
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยพี่ไม่ไปด้วยนะพี่จะรอที่นี่
ได้ครับ
นะทำมอบหน้าที่ให้อันนะ
ได้ครับยินดีครับ
เอาให้ได้นะไม่งั้นอดนะ
เอาเอาอะไรให้ได้
อดนะ
<laughs> ได้ครับเอากับข้าวมาให้ได้
เอามาให้ได้นะไม่ใช่เอาอย่างอื่นนะ
ได้ครับ ได้ได้ครับ โอเคครับ
เออ
อ่าไปเก็บผ้าดิ
แมน
ได้แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเนี่ยมาเนี่ย
มาแล้ววะ
เออมาแล้ว
อ๋อ
อ่า
มอบหน้าที่นี้ให้กับน้องแล้วกันวันนี้
ใครใครจะพาใครจะพาไปครับเนี่ย
เออ เออเออเนี่ย
นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เราสาวๆมารอไว้ย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
สาวๆมารอ
Gonna be alright. Never gonna leave your side. It's gonna be alright. Everybody goes down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody goes down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get, gonna make it through this time.
สนับสนุนการเดินทางโดย